สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการยิงโฆษณานะครับ ที่เป็นโพสต์แบบข้อความนะครับ จะทำยังไงเพื่อให้โพสต์นั้นอ่ะมันดู แบบมีความน่าเชื่อถือเยอะๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทำนะครับสำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นนะครับ ตามไปทำด้วยกัน โอเคครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ ซึ่งโดยปกติเวลาที่เรายิงโฆษณาเนาะหลังจากที่เราเลือกแคมเปญแบบข้อความเสร็จนะครับ เราก็จะใส่นั่นนู่นนี่นะครับไปเรื่อยๆ จนมาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ ที่มันเป็นส่วนของ เอ่อการใส่ตัวโฆษณาถูกต้องไหม อันนี้ก็คือ step การยิงแบบข้อความเนาะก็โดยส่วนใหญ่แล้ว ที่สอนสอนกันมานะครับ ที่สอนสอนกันมาก็คือจะให้มาสร้าง นะครับเป็นโฆษณาตัวใหม่เลยนะครับ ซึ่งโฆษณาตัวนั้นอ่ะ มันจะ ไม่ใช่โฆษณาที่อยู่หน้าเพจนะครับเอ้ยไม่ใช่ มันจะไม่ใช่โพสต์ที่อยู่หน้าเพจนะครับ อันนี้คือตาม step เลยนะตามหลักเลยนะครับ ก็คือส่วนใหญ่อะโดนสอนกันมาอย่างนั้นนะครับ แต่คราวนี้ผมจะบอกว่า มันมีกลุ่มคนอีกกลุ่มคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ มันมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เขา ไปเอาโฆษณา เอ้ยไม่ใช่ ไปเอา โพสต์ที่มันมีอยู่แล้วในเพจเนี่ยครับ มาใช้ในการยิงโฆษณาแบบข้อความนะครับ คราวนี้ข้อดีของมันคืออะไรนะครับ ข้อดีของมันก็คือ หนึ่ง เราสามารถที่จะทำโพสต์ในลักษณะนี้ได้นะครับ แต่ถ้ามาสร้างตรงเนี้ยมันทำไม่ได้ ถ้าสร้างตรงเนี้ยมันจะใส่ได้แค่รูปเดียวนะครับ ถ้าเป็นรูปภาพก็รูปเดียว ถ้าเป็นวิดีโอก็วิดีโอเดียวนะครับ แต่ ตัวเนี้ยถ้าเราสร้างขึ้นมาก่อนแล้วเรามายิงที่หลังเนี่ยเราสามารถสร้างอย่างนี้ได้นะครับ แต่ข้อเสียของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะเข้าไปในกลุ่มบางกลุ่มนะครับ ที่เราเลือกตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ อ่าเนี่ยตำแหน่งการจัดวางพวกเนี้ยครับ มันอาจจะไปไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราก็ต้องลองเลือกเอาดู นะครับ คราวนี้วิธีการของมันก็คือ ก่อนที่เรานะครับ ก่อนที่เราจะทำการยิงในลักษณะที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ได้นะครับ เราจะต้อง มีปุ่มส่งข้อความปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้นะ อ่า เราจะต้องไปทำเอาไว้นะครับ โดยวิธีการทำก็คือเวลาที่เราสร้างโฆษณานะครับ เนี่ย เวลาสร้างโฆษณาขึ้นมานะครับ เราจะต้องมาติ๊กปุ่มปุ่มนี้เอาไว้ เห็นไหมปุ่มปุ่มนี้นะครับนี่ เนี่ยเราต้องมาติ๊กเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะเวลาเราไปทำโฆษณาแบบข้อความมันจะได้ทำได้ แค่นี้เองนะครับ กฎมันมีอยู่แค่นี้เอง คือเราต้องไป ใส่ปุ่มตัวเนี้ยไปกดมันเอาไว้นะครับ ปุ่มปุ่มนั้นมันก็จะมาขึ้นโชว์แบบนี้นะครับ คราวนี้วิธีการยิงก็คือ ก็ยิงตามปกติเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มากดเลือก ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาเลือกโพสต์ตรงนี้ นะครับ กดเลือกโพสต์ตรงนี้ แล้วเราก็ยิงไปเลยนะครับ ใน step แรกนะ คือยิงในเป็นแบบข้อความเนาะ ก็ยิงไปนะครับ คราวนี้ step ที่สองก็คือเราจะมาทำการยิงแบบมีส่วนร่วมนะครับ การมีส่วนร่วมมันเน้นอะไรใช่ไหมมันก็จะเน้นพวกไลค์พวกแชร์ พวกคอมเมนต์นะครับ ก็คือเน้นประประมาณนี้ถูกต้องไหมแต่เราจะต้องมีกลุ่มเป้าหมายที่มันมันโอเคอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเนาะอันนี้ก็คือวิธีการนะ อันนี้เราไม่ได้พูดกันถึงกลุ่มเป้าหมายนะ กลุ่มเป้าหมายก็คือมันก็ต้องดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการที่จะใช้ยิงกันนะครับ คราวนี้สิ่งที่มันจะได้คืออะไร สิ่งที่มันจะได้ก็คือ อย่างเงี้ยผมยิงเป็นการมีส่วนร่วมอย่างเดียวนะครับ มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ อารมณ์ประมาณนี้ คราวนี้สิ่งที่คนเห็นนะครับ แล้วชอบเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าเออมันมีความน่าสนใจนะครับ มันมีความน่าสนใจคือพวกไลค์คอมเมนต์แชร์อะไรนะครับ ยิ่งโพสต์ไหนที่แบบมีคนคอมเมนต์เยอะๆนะครับ มีคนไลค์มีคนแชร์เยอะๆ โพสต์นั้นก็จะขายดีด้วยนะครับ อันนี้มันเป็นเทคนิคที่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง อันนี้เนาะผมพูดอย่างนี้ละกัน ที่เขาใช้กันนะครับ ซึ่งบางทีเราเห็นตามหน้าฟีดของเรานะครับ เวลาเราเห็นเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โพสต์นี้มันทำไมมันทำไมมีคอมเมนต์เยอะจังเลยทำไมมีคนไลค์เยอะจังเลยนะครับ ซึ่งผมมีเพื่อนหลายคนที่ยิงในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คุยกันเขาก็ใช้วิธีนี้นะครับ ก็คืออารมณ์ประมาณว่ายิงแบบข้อความก็ยิงนะครับ แล้วก็ยิงแบบ engagement อีกหน่อยหนึ่งด้วยนะครับ เพื่อไปกระตุ้นนะครับ คราวนี้ถามว่ายอดซื้อมาจากไหนมากนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ธุรกิจเลยนะครับ แต่ละธุรกิจไม่เหมือนกัน และทั้งหมดก็คือเทคนิคนะครับที่เอามาบอกกันในวันนี้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ลองเอาไปทำดูสำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้ก็ฝากเพจกับฝาก YouTube เอาไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครนะครับ ใครที่ติดขัดตรงไหนนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทำวิดีโออะไรนะครับ ก็สามารถที่จะทักเข้ามานะครับ มาบอกได้เลยนะครับ มาบอกได้เลยว่าอยากให้ช่วยสอนเรื่องนี้หน่อยเรื่องนั้นหน่อยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ